ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับลุงเด่นมานำเสนออาหารเหนือนี่นะว่าทำให้น่าได้ชิมครับ แก๋งอ่อมปลาเยี่ยน
ตึกหนองผาเตี้ย
หรือปลาไหลหรือปลาเอี้ยนบ่
เออปลาเอียนปลาไหล
ครับปลาเอี้ยนปลาไหลเนี่ยครับอันแต่ว่าจะแกงเป็นสูตรเหนือนะเขาก็ ถ้าสูตรต้องเหนือบนมันก็จะใจนี่ครับแกงปลาเยี่ยนนี่ขาดได้เลยนี่เป็นห้องพักป้อมเองก็ หอมป้อมเปอร์
อ่าหอมเปรย์
<laughs> หรือว่าชีฝรั่ง อันนี้มันเป็นของพันธุ์พื้นเมืองด้วยนะมันจะอันน้อยเองก็ถ้าเราไปซื้อในเอ่อ
มันก็ขึ้นอยู่
กาดเนี่ยมันจะต้นยาวๆนั่นแหละ
มันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์การในใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ครับ มันจะอันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมือง
เรียบร้อย
พันธุ์พื้นบ้านจริงๆแล้วมันจะหอมนะมันจะหอมกว่าไอ้พันธุ์นั้นครับ
หยังเนาะรถเดียว
ครับต้องมาดูส่วนเอ่อ ส่วนผสมของน้ำพริกแกงอ่อมเขานะมันเป็นแกงอ่อมทั้งเหนือนะครับ แกงอ่อมทั้งเหนือนี่เพิ่นก็จะใส่เอ่อ ขาดมันได้เลยคือนี่ครับ เครื่องเทศ บะแควนเนี่ยครับอันนี้คือนี่คือบอกอันนี้คือบะแควน ที่ผมถือนี่คือเครื่องเทศ มันจะขาดไม่ได้เลยครับมันจะหอมนะครับ เอ่อแกงปลาเยี่ยนนี่กับจะไคร้ ข่าห้ามขาดมันจะเนื้อหอม ผมใส่ได้รากผักชีตัวพริกกระเทียมหอมแดงกะปินะครับใบมะกรูด แค่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวคือนาเลขัวป่าแล้วก็เดี๋ยวไอรีเป็นแผนกตำน้ำพริกของผมผมจะเป็นช่างภาพไทย
อ่า
<laughs> ครับ
บ่ยากมันต้อง
เดี๋ยวจัดให้
อืมครับ
ไปตาม
อืม
สูตร
ปลาเยี่ยนหน้าแรกนี่มันสุดยอดความอร่อยนะอันนี้มันจะเป็นปลาเยี่ยนเลี้ยงนะครับ คนบ้านนี่ผมมาขายโดยตรงเลย ก็ตลาดบ้านผมกิโลละสองร้อยมั้งอันนี้ซื้อกับคนบ้านนี่กิโลตัวเลยกิโลร้อย
ร้อยเศร้า
ร้อยซาวอ่ะโอ้โห ลุงเล่นกับเหมาหมดเลยสองร้อยโลเจ็ดขีด แต่วันนี้มาทำแค่ครึ่งเดียว มันมักผมมัก ปลาล้ำกับปลาเยี่ยนนั่นนะเพราะว่า
นี่ซ้ำ ซ้ำนี่กำลังพอกิน
เออ
เปิ้นว่าปลาเยี่ยน
สุดยอดของปลาเนี่ยมัน
สุดยอดนี่คือปลา ที่จริงนะ ไอของกินมันก็มีถ้ามันมีมาเยอะเนี่ยผมจะย่างย่างเตาอ่ะเหมาะขนาดนี้
เนี่ยนี่
อ่ะแล่แล่ครับคล้ายๆมันย่าง
เอ่อทุบแบนๆเนาะ
เออคล้ายๆกับ
แล้วโรยเกลือนี่นะ
เป็นอะไร
โอ้ย
ญี่ปุ่นเขาปลาไหลย่างย่างซีอิ๊วจ้ะ
ถึงบอกถึงน้ำลายไหล
<laughs> ไปนั่นเลยกันครัวเลยครับเดี๋ยวลุงเด่นกับเอาขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครับ
จะ
จริงๆถ้าเป็นเอ่อ ตัวใหญ่นะเขาจะแล่กลางแล้วก็ตูบกระดูกสันหลังมันแปบๆ
เออ เออกำลัง
แต่ว่าตัวนี้มันเป็น
กำลังพอดี
กำลังพอดีผมต้องมาต้องตูบนะครับ
นั่นแหละ
แล้วผมต้องไปล้างน้ำครับ คือล้างหูดยางเขาเออล้างมาแล้วเขาล้างหูดเขาผมต้องเอาไปล้างน้ำมันจะจางนะครับ
ล่างมาแล้วล่างมาแล้ว หด หดยางหดยางมาแล้ว
ครับ หูดยางหูดยางออกหมดละนี่
เออมันได้กินอันนี้
ปลาไหลในสุดยอดของมันนะครับ
ลงมา
ครับ ก่อนอื่นเลยจะดูเครื่องปรุงมันก่อน เดี๋ยวให้รีตักน้ำพริกข้างนอกเดี๋ยวผมจะผมจะเป็นคนยิบใส่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะปรุงที่นี่
หยิบมาหยิบมา
เดี๋ยวเอามีดขอยืมมีดหน่อย มีดไปทำอะไร ยืมมีดก่อน ยืมมีดก่อนยืมมีดก่อน
เอ๊ะอีกดวงหนึง
เครื่องปรุงมันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิวใส่
อีกดวงหนึงที่เป็นด้ามไม้นะ
อึ๊บ ชิบ นี่นี่ฮะ ดูเครื่องปรุงมัน
อ๋อนี่ยาลูก
ของกินบ้านเฮานี่ต้องต้องเหนือแต่อันนี้มันต้องแกงแกงอ่อมปลาเยี่ยนนะสุดยอดอาหารแล้วครับ
โอ้ยเรื่องกินอัน
ปลาไหล
ปลายป้อนยาย่างมือแรง
ปลาลำต้องกับปลาเยี่ยนเขาบัตรก้อนเขาว่าจิ้นลำจิ้น จิ้นลำจิ้นหยัง
เบิดเบิดยุค
เอ๊ะ
กินฟ้านกินฟ้านนะ
หมดยุค มันหมดยุค
เขาข้านกินแล้ว
แต่ก่อนในจิตลำ ในชุดเครื่องเทศมันจะมีอันพวกเนี้ยป่วยกักป่วยเกลืออย่างพวกเนี้ยอันนี้มันจะบอใส่ได้ตั้งเหนือนะครับ
น้ำน้ำน้ำ
ใส่ เราต้องตำเครื่องเทศก่อนเครื่องเทศเนี่ยถุงเนี่ยมันจะมี พวกเอ่อ ต้นหอมหวานอย่างเนี้ยพวกเนี้ยมาเอา เม็ดผักชี
เครื่องเทศ
เม็ดผักชีใส่ไป แล้วชุดเป็นชุดเครื่องเทศของมันเนี่ยใส่ไป
อย่างหน่อยต้องสิบสามอย่างนะที่โรงเรียนว่านะ
ครับ อ่าที่ของย้ายย้ายที่
อย่างน้อย
ตลาดบ้านบ้านเราน่ะสิบสามอย่าง
สิบอย่างสามสิบสามอย่าง
สิบสามอย่างครับ
เฉพาะ
แต่อันนี้ผมครบเพราะนี่มันถุงห้าบาทอันนั้นมัน ก็สำคัญของของอาหารเหนือคือนี่ครับเครื่องเทศ
หมกแขวน
บะแควน ใส่บะแควนไปด้วยหน่อย แล้วก็ กระเทียม วันนี้มีกระเทียมไทย ใส่ไปเดี๋ยวมึงใส่เยอะเดี๋ยวเพราะว่าต้องโขลกนี่ให้มันละเอียดก่อนแล้วก็ ตะไคร้ ถ้าว่าจะให้หอมนะครับ ตำนี่ใส่ตัวนี้ ใบมะกรูด
อืมไม่เยอะเลย
ตำใบมะกรูดใส่ตัวหน่อย
เป็นโล่นะนี่โรงเรียนนี่
ครับ เหมาะเหมาะเหมาะ
ปลาไหลเป็นโล่เลย
เดี๋ยวถ้ามีมะเขือพวงนะ
ครับ
ครับ
ได้กินได้กินอีกสักครู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้กินเลยตา
ใส่ ใบมะกรูดตัว อันนี้อันนี้แกงมะเมินครับเพราะว่ามัน
เออ
เอาใหญ่มาก็ได้อันนี้เออได้นะครับถ้าว่าจะให้อร่อยนะมีมะเขือพวงใส่ตัวเหมาะ
เที่ยนี่รับก่อนเลย
อ๋อ ไอรีต่ำเลยครับเดี๋ยวให้ไอรีต่ำนะวันนี้หนามือต่ำ
เอา
เดี๋ยวผมไปเอากะปิ
นี่
เอาวางเลยครับวางนี้วางตรงนี้
นี่ล้างแล้วนี่
ครับ
ไม่ทันได้ล้างเนาะ
เอาไม่ได้ล่างเลยนะออกก่อน อ่ะอันนี้ใบแก่ๆเอาใบแก่ๆเนี่ยตำใส่ตัว
อุตส่าห์เอาไปล้างเลย
นะครับใส่พริกตัวหน่อยนึง
มันจะหอม
พริกหนักๆใส่พริกมดเนี่ย
เกลือบ่นี่
เกลือมีเนี่ยไปเอาเกลือให้ เกลือเป็นหลักนะครับ
เทียม
โขลกไปก่อนเดี๋ยวผมไปเอาเกลือข้างเนอะ โขลกกันเลย
อืม
เดี๋ยววันที่
ชูรส ชูรสตัวนี้บ่แม่นบ่แม่น
วันที่ก็ วันศุกร์ที่วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ย ผมจะไปเอาเอ่อ ขอปรับกล้องหนึ่ง คุณเด่นจะไปเอาวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะไปเอาอยู่ก็ หลวงน้ำทา
ลาว
ครับไปเอาหลวงน้ำทาโดยเจเขาเราที่ตามครับวันศุกร์นี้วันนี้วันจันทร์ ถ้าคลิปออกก็น่าจะเป็นวันอังคารแต่ว่าแต่ว่า วันศุกร์จะไปเอาหลวงน้ำทา เอารถจี๊ปสีเหลืองไปนะถึงก็ถึงหัว
อยู่ไสล่ะ
รถจี๊ปก็จอดได้ไหม
บ่แม่นหลวงพระบางอยู่ไส
หลวงน้ำทากับข้ามที่แขวงบ่อแก้วข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่ของจังหวัดเชียงรายนี่ครับแล้วก็
อันนี้มีสภาพไป
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อปานรู้จักเลย
อ่าแล้วก็ ยาวข้ามดอยไป ใส่หลักว่าชีด้วยหน่อยนึง เดี๋ยวกี้มุมกล้องมันอาจจะชิดไปหน่อย จริงๆแกงปลาเยี่ยนเนี่ยนะถ้าจะให้รับนะกินกับข้าวหุงมันจะเหมาะ
ต้องเป็นผัดเผ็ดบ่ผัดเผ็ดคล้ายๆว่าผัดเผ็ด
ข้าวหุง เออแกงอ่อมกับหม้อครับ
แกงบอกก็กับกับข้าวหง
กับหม้อกับหม้อได้อยู่
ได้เบิดว่าแต่เฮ็ดแซ่บ
นี่สูตรเหนือไอ้นี่ได้กินมันก็ได้กินก็แกงอ่อมสูตรเหนือนี่
บ่
เคยได้กินรอบนึงแล้วรอบนี้รอบที่สองเนี่ย
น่าจะนี่น่าจะเป็น
จนจน
อี พี สองเนาะ
จนจนจนลืมแล้วกันนี่
แต่ว่าหน้านี่มันอร่อยนะครับเพราะว่าป่าเย็นหน้านี่มันเป็นหน้าแรงหน้าเมษาเนี่ยมันจะหาได้ง่ายๆนะแล้วมันเป็นการันตีผมจะเป็นปลาไหลเรียกแน่นอนเพราะว่า
อ๋อรับประกันรับประกันนะเล่รับประกัน
จากบ้าน เพราะว่า
เอา
มันมีเซียน
คนอยู่บ้าน
เดี๋ยวเอื้อนสั่งบักแก้วไว้
รับประกันเลยนะปลาเลี้ยงธรรมชาติมาจากทุ่งเลยนี่
มาเฮ็ด
เดี๋ยวโคกสปัมเขาก็ใส่นี่นะเดี๋ยวดีตามนี้เราก็ใส่นี่ตัว
ขนาดนานี่เดือน นานาเดือนมีนาเนาะ
ครับ
นาแล้งปลาไหลนาแล้ง
ปลาไหลหน้าแรงสุดยอดก็ล่ะ
หายากเลย
เออสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
อันนี้ได้มานี่ก็ได้มาสองสามวันแล้วก็มานี่แล้วมันแบบว่ามัน
มันหายาก ถ้าถ้าปเจคนเก่งปเจเซียนจริงจ้างกับได้ครับอย่างผมไปวันค่ำได้สักตัวนี่
กำลัง
หาจนค่ำเลย
<laughs> มันเจอหรอกมันหามันหายาก
โอ้ยบ่หาดอก
แล้วมันก็
ปกตินี่เขา
สั่งความอย่างเดียว
ทุกวันนี่เคยได้เป็นเก้า
อ่า
ไปจัดการมา
โลสิบโลเขาได้วันละโลปลายวะเนี่ย
อ่าอ่า
ปกติ เนี่ยว่านาถ้าเป็นนาฝนแท้ๆนาน้ำน่องน้ำหยังเนี่ยเขาได้เป็นวันละอย่างหน่อยก็เป็นเก้าโลสิบโลอ่ะ
ครับ อืมเดี๋ยวผมจะไปตัวแกไปดูอยู่แกมา
อันนี้ อืม
โคตรเสียเลยแหละเดี๋ยวลุงเด่นไปเอาเกลือเนอะเอานั่นเลยยกกันเกลือ
เออ
เกลือกับเอ่อกะปิแกงอ่อมตั้งเหนือนะฮะกะปิต้องมีรักเป็นหลัก
โอ้จัดหนักเลยนะเนี่ย
หอมคั่วกับหอมหอมแน่นอนครับ
เป็นโลปลายนะมัน
ก็พอสามสิบนาทีเนาะเบิดขวดหนึ่งกลับบ้านเลยก็ได้
ครับมาแล้ว
โอ้โห
ใส่หลายบ่นี่
ต้องมีกะปิใส่ใส่ใส่หัวเลยครับใส่หัวหนึ่งเกลือ
เออบด
คือหน่อยแท้
เกลือนะครับเกลือใส่เลยไปเลยจ้อนชาหนึ่ง
ไอ้ ไอ้นี่ท่านได้หั่นเลยติท่านได้ใส่เตี้ยเลยติ
นะครับ
ไอ้ตะไคร้
บ่ บ่ทันใส่เลย
ยังยังยัง เกลือเลยจ้อนชาหนึ่งเกลือเป็นหลักถึงจะเหมาะ
อ๋อบดตัวนี้
ครับถ้าว่า
แซ่บ
ที่จริงตำตำราของสูตรเหนือผมจะใส่นะรากผักชีแต่ว่าเขามาใส่เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ทีหลัง
เขาใส่มันหอม
อืม
หรือว่าถ้าบะบะตำใส่นะก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเราไปคั่วตอนตอนคั่วพริก
เออ ขัวใส่ตอนขัวใส่อะไร
เดี๋ยวอันนี้ใส่อันหนึ่งอ่ะใส่อันหนึ่งใส่ใส่เลยจะใครสองหัว
ใส่สองหัว
ใบมะกรูดใส่แล้วเนาะโคกจนละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเฮียก็แค่นั้นนะครับเอาเตรียมเตามาแล้วก็คั่วคั่วพริกก่อนแล้วก็เอาไปปลาไหลไปคั่วคั่วพอมันจะแห้งก็เติมน้ำที่จริงถ้าจะให้อร่อยอ่ะบะเขือพวง
อืม อืม นี่ขัวพวง
อ่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บอยู่ต้นต้นนี้ใส่บะเขือ
แม่นเนาะ มันต้อง
เออ
พวงมันจะ
มันจังสิเข้ากัน
มีอะไรนี่นี่นี่มาแล้วเดี๋ยวจะจัดเตรียมมา
อ่าเนี่ยจะไปเก็บมันจะเข้ากัน
โอ้เยอะแยะเลยนี่
ครับอ่ะอันนี้เอามา
จัดให้เต็มกันแล้วมันวัตถุดิบมันมีอยู่แล้ว
ครับข้างบ้านนี่แหละ
เอาเต็มมาไว้จะ เพราะเมื่อวานนาเล่นี่กินกับไอ้เพื่อนเพื่อนกลุ่มเพื่อนนี่เมื่อวานผัดเผ็ดนี่สั่งตรงมาจากไอ้ราชภัฏเลยเมื่อวานนี่
ปลาไหล
บ่
หมอไอ้กุ๊ก
อ๋อ
เดี๋ยวทุกคนปลามาจากร้าน
เพราะว่าเพื่อนนี่กลุ่มเดียวกันนี่ไอ้มาจากราชภัฏ
บ่ละเว้ย
พูดถึงว่าราชภัฏเนี่ยเขาก็ขึ้นว่า ผู้สาวไปแล้วนะ
บ่แต่เป็นกุ๊กเป็นได้แต่ว่าเป็นเพื่อนเดียวกันว่านนี่มาผัดเผ็ดปลาไหลกันนะแต่ว่าเครื่องแกอาจจะบ่ครบแต่ว่าก็สุดยอดคือว่าเป็นกับแกล้ม
ไปกินไอ้นี่ก็มีเคยได้กินกันว่าถ้าว่าพูดถึงราชภัฏมันไม่ได้พูดกันเรื่องสาว
เบิดเท่านั้น
ว่าว่านนี่ว่านสองกิโลนี่
อ๋อบ่ใส่บ่ค่า
ใส่โอ้ขา
เออ
ขาใส่ใส่หน่อยลงซอย
อะไร
ซอย
ครับ
ก่อน
ขานี่ขาจริงๆกับป่าทุกอย่างครับ
เอามาซับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซอยหน่อยเดียว
ได้เด้
เอ๊ะ
แล้วที่เหลือเราเลยซอยบางๆแล้วเขาก็จะเอา เขาจะเนี่ยซอยใส่สองแว่นบ่
แหมบ่ใส่หน่อยคือ
เออสามแว่นบ่ใส่เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาจะซอยแบบนี้แหละแล้วเอาคั่วตัวเอง
อ๋อตัวนี้นะ
อ่า ซอยบางๆครับแล้วเขาจะเอาคั่วตัวเอง
ตัวอื
เอาเอาเอาคั่วตัวเองเนี่ย
ม
เออแบบนี้แหละครับซอยฝานบางๆกันแหละ
นะ
หากินน้ำกันเลย ครับนี่ครับ ปลาไหลกระหันเซ็ตพริกแกงเอากับ ชุบ เริ่มหอมครับ โคกจนหอมๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่กะปิที่ใส่ได้ยัง
อย่างนี้
ครับเดี๋ยวใส่กะปิกับ
เดี๋ยวแบบนี้ขั้นตอนสุดท้าย
กับเป็นอันเซตพิธีนะครับใส่กะปิเข้าไปเหียกับ
ให้มันแหลกก่อน
อ่า ใส่กะปิเข้าไปเหียกับเอาไปคั่วเอาพริกแกงนี่ไปคั่วเอาปลาเย็นไปคั่วตัวกับเติมน้ำกับซุปมากับ เป็นแกงอ่อมปลาเย็นนะครับ จะได้รอติดตามนะครับ
เอียด
นี่ครับสุดยอดนะครับ โคกจนหอมแล้วนี่เขาจะไปคั่วนะครับต้องฝีมือนี่
มีแต่เมื่อ
โคกจนป้อมป้อมเหลือเม็ดพริกเลยครับ
อันนั้นดิ
นี่ครับสุดยอดนะครับ
ถาม
รู้จักดอกซัวแล้วไปหาเอาเองก่อน
ครับผมอ่า กำลังได้ที่กันครับ
ปอมเปอร์ให้หยังล่ะ
เดี๋ยวลุงเด่นจะ
อันนี้พักนั้น
วิธีทำให้ดูนะครับตั้งกระทะหรือหม้อ
ความเปิด
หมอบอกว่าปอมเปอร์นี่นะความหมายคนเมียงนะ
แกงก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นกระทะเพื่อนๆจะได้เห็นในตัวไงว่าทำยังไงก็
ผักชีฝรั่ง
ใส่เลยครับ
ที่
ใส่น้ำมันลงไป
ผักเปีย
บอกคนคนคนเมียงเอื้อนนี่หยังแท้ๆฮะ
ใส่มันพริกน้อยหนึ่ง
ของแป้นเปอร์
หอมป้อมเปื้อ
แป้นเปอร์อืม
ผมเลยบ่รู้จักผมไปวุ่น
แต่เมืองเมืองเออ
เออ
มาแต่เมืองเดียวกันมันก็
โรงเรียนใส่ ใส่นี่ด้วยเนอะ
ไปหาเอาเองรวดแล้ว
เปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยน
เออแม่น
มะเขือพวงตัวเอง
กันนะเมืองก็
แม่นอยู่
เออ
เปลี่ยนกัน
บ่เดิมๆจิ้ม
มะเขือพวงตัวเอง ตั้งใส่มัน
หอมแป้นเปอร์หอม
จิ้ม
นิดนึงครับ
เปปเปอร์หอม
หลายๆจิ้ม
แล้วก็เอา
ยัง
นะแป้นเปอร์
พริกแกงเขาเนี่ยลงไปพัด
อืม
พริกแกงเนี่ยนะ
โอ้
อะไร
โอ้มาหอมๆนะครับแล้วก็
ยรอกินแกงอ่อมนี่ไม่หุ้ย
พัด
แล้วนี่ก็
ตั้งเก็บก่อนเลย
โอ้ยได้สักอย่าง
อ๋อ
มันบ่ได้แต่หลาย
พัดนี่ก็
หลายก็ใจนี่คือเจ้าของ
ตอนพัดนี่มันจะหอมไปสามบ้านแปดบ้านเหมือนกันนะไอ้
งานกับพักบ่ว่างเลยโอ้ยอย่าพักผ่อนมาเลยพักผ่อนหน่อย
ครัวพริกเครื่องเทศเขาเลยนะ
งานคือเงินเงินคืองานนั่นแหละ
มาเลยเนี่ย ฮะ
<coughs> เดี๋ยวจะมีคนจาม
น้ำขึ้นเนี่ยต้องรีบตักก็ว่าธรรมดาเด้อ
เดี๋ยวจะมีคนจามครับ
งานงานเจ้าของมันเฮ็ดเนี่ย
ครับ
ใส่
เออซอยซอยได้ครับซอยพร้อมกันนะครับ พัดมันสุกมันหอมเลยนะครับ
เดี๋ยวลุงเรียนนั่นนะ
ใส่ต้นหอมผักชีนำ
ใช่ครับใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็
ก็หอมนะลูกบัดนี้
ผักป้อม
แดงก็จะไม่ทราบ
<laughs> หอมเลยแหละ
อยู่บ่ได้แล้ว
เมนูนี่นี่
ว่ามันพอ
หอมแตกอะ
หอมกินกะปิ
เป็นม้าล่าไอ้
ผู้ใดมีการ
หอมกลิ่นเครื่องเทศ
ไอ้สกอตใน
เครื่องเทศ
ทำหนา
หอม
หิมะไหม
สงสารแม่แท้
มารักเรื่องห้องมารักเรื่องมาญี่ปุ่นมาตั้งไอ้เนี่ยไอ้โลก
โอเคนั่นเลยเอาปลาไหลใส่ผมเลยครับ
อ่าโอเคใส่ได้พร้อมเดี๋ยวนี้
มาตั้งฝั่งขั้วโลก
ใส่เลยครับ
ก็เลยห้องมันทางเอเชีย
โอเค
เทเลยนี่ครับเอาปลาไหลเขาเนี่ยเทลงไปเลยครับ
เขามีญี่ปุ่น มาญี่ปุ่น ห้องมารักเรื่องทุกวันเนี่ย
ปลาไหลหน้าแรงสุดยอดแล้วครับ
ไปทำที่แต่จำเจียวไปได้ละ
เดี๋ยวเราจะเปิดแฟลชให้ดู มันต้องเปิดแฟลชมันจะได้เห็นแบบ
อืม
แล้วก็เอาเนี่ยคั่ว
ตัวผู้มันตัวแม่สิ
นี่ได้ได้ละอะไรแจ้งแจ้งนี่แจ้งแล้วครับตะกี้มันได้เปิดแฟลชนี่นี่ครับ
มามันนั่นแหละไอ้ผมว่าเขาหายเขาจะมดมาเต้าเดินมาหา
คั่ว คั่วให้เลือดมัน มันแห้งไปตัวพริกแกงนะครับ
อยู่กาดอยู่กาดมันธุระทุกครั้ง
พระเอก
เออแต้มด้วย
กินกินกินหอมเลย
แล้วขวดยัง
หอมบ่
ผัดเออหอมหอมเนี่ย
แกงอ่อมครับ
แน่น่ะเกี่ยว
อันนี้แกงอ่อมนะมันผัดเผ็ดนะ
ใส่น้ำเนี่ยก็ได้
อ่อมสูตรเหนือสูตรเหนือ
เขาจะคั่วให้มันแห้งก่อนแล้วเขาก็จะเอา
เจ้า
น้ำใส่
ผู้ใดที่มาบ้านใส่
บอกปิดมันน้อยหนึ่ง
ครับ
ได้
แกงว่อมมันคือสิใส่กระทะเด่น
ใส่ใส่มาละ หม้อมัน มันแกงหลาย
เจ้าจำสูตรด้วยเวลาแกงออมมันก็ไม่ได้ต้มอย่างเดียว
โอ้ยแล้วเลยเลี้ยงตานี่แล้วเลยเดี๋ยวมาจำสูตรเนี่ย
นี่ก็ต้มเนี่ยต้มเนี่ยค่อยเบื่อแล้วล่ะไอ้สายเนี่ยต้มอย่างเดียวละแกงออมตรงนี้
ให้ดูครับ
ไปอยู่เฮียนกันบ่นี่เขา
ผัดเผ็ดอยู่
โอ้
สูตร
ผัดเผ็ดอยู่
ย
นี่
อีสานก็มี
อะ
หา
ผัดเผ็ด
หอม
มันเลยอื
บอไอ้เนี่ย
ม
ถ้าคนเป็นเป็นเปลี่ยนคนเฒ่ามันก็จะพาแล้วมันก็จะตุบหลังนะแต่ว่า
มา ว่าลาบกับต้มอย่างเดียว นี่เรียกว่าแกงออมมองนี่นะ
แกงอ่อมบ่
โมนี่เที่ยวได้ได้อยู่ครับใจ
เออ
มันเออคนละอย่างคือ
ได้อยู่ใจได้อยู่กับ สูตรนี้ไปเลย
จบหมดเหมือนกันเลย
ก็รสชาติมันประมาณ
เดี๋ยวเราจะไปเอาหลวงน้ำทาง
รสชาติ
นี้
เราจะเอาชุดเครื่องเทศบอกแฟนตรงนี้ไปตัวนะครับ
คือเหมือนเหมือนทุกอย่าง
ต้มก็แกงอ่อมแกงอ่อมมันเอง
ถ้ามีแบบเจออาหารปลาอย่างเงี้ยบางที
ต้มใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ผงปรุงพริกเกลือ
พอฟังพูดประกอบมากินเครื่องเทศบอกแฟนเหมือนกันไงลุงเด่นก็จะเอาไปตัว
พริกกับใส่พวก
อือหือหอม
อ่าใส่บะกรูดเนี้ยใส่
หอมมาก
โอ้รถเอาไปเก่น
ชูรสใส่ ก็แล้วแล้วไอ้ออมเจ้า
จิ้ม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 นะ
แล้วมาข่อยก็ตัดพริกกันนี่อ่าพริกใส่ใส่ข่าใส่ขมิ้นใส่
ไปจิ้ม
อืม
หอมที่ ตะไคร้เออ
คั่วจนเลือดมันแห้งแล้วก็ไอ้
เจ้ามันหลากหลาย ยอมรับว่าเขาเจ้าหลากหลาย
พวกเนี้ยมันแห้งหมดเลย
เฮ้ย
แต่ว่ากันว่าคือว่ามันแซ่บไปแซ่บมันแต่ว่าเขาเจ้ากันว่าเนี่ยคือว่าเขาเจ้ามันมีลูกเล่นเรื่องเรื่องข้าวหลายกว่าเฮาแต่ว่าเฮาเนี่ยมันโป่งเดียวเลย
เรียนใส่บ่
มันจะต้มต้มต้มเนาะมันจะห้องแกออมละ
พริกใบมะกรูดใส่ตัวหน่อย
โอ้เนี่ยมาตำต่อตำต่อ
ว่า มันอยู่กับผู้มักอีกเรื่อง
เออตอนนี้ก็แบบ
ปลาไหลเนี่ย
เจ้าหูบอกตายก่อนฟังก่อน
เขาเขาซื่อๆกับแซ่บ
อ่า แกงออมนี่ฮะ
ครับ
คือกันอยู่
คั่วจนได้ตีมรอบนะครับ
นี่เหมือนกันคือไงเหมือนกัน
เนี่ยมันแห้งแล้วไงเลือดมันก็แห้งแล้วนะครับ
เจ้าไอ้คนตั้งทินน่ะ
แล้วเขาก็เร่งแค่เต็มที่เลย
ฮะ เจ้าไอ้คนตั้งทินนะ
แม่นแม่นแม่น
ครับเร่งแค่เต็มที่มันก็เติมน้ำ ตุนจนมันสุกก็ถือว่าเป็นแกงอ่อมนะครับ เป็นจิ้นงัวจิ้นควายเป็นหมูกับแกงอ่อมเหมือนกันเนี่ยสู้ด้วยกันเนี่ยครับ
อัน
เติมน้ำไปปุ๊บแล้วก็
ไปนอนเปิด
เจียวลงเดือดว่าถ้าใส่อันนี้อร่อย
เขาไม่เข้า
มะเขือพวง
อืม
นี่มันครับพ่อปลาไหลมันตัวมันใหญ่
เนาะ
ห้องมันต้องไปกลนเดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึงครับ
โอ้สายแล้วเนี่ยนั่น
เออนี่ครับ
ก็แบบใส่คาคาไปแห้งหมดละ
ลืมใส่คาตัวนี้เนาะเอาใส่หน่อย
มันสิมีเสียง
คาซอยมันจะเหมาะ
อืม
น้ำก็เริ่มเดือดนะครับอืมปุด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 เออดู
ถ้าแกงออมต้องคานม
แกงอ่อมตั้งเมืองเขาเนาะ
ต้องคานม
จริงแม่น แต่ว่ามันมีเวลาไปขุดละ
ไอ้ห้ามเอาขาแก่
อันนี้มันอันนี้จริงๆมันก็ถือว่าคือว่าแก่แต่มันอยู่เมิน
พอได้อยู่เอ้ยพอได้อยู่
มันอยู่เมิน
ไปรุ่นไปรุ่น
ครับ
พาไปรุ่น
ครับ ป้าถู แกงอ่อมครับ
เออเออเออแม่นแม่นแม่น
แกงอ่อมปลาไหล ครับ
ปลากระเบี้ยนตีกันก็ย้อนว่า
บ่ตุนแต่ว่ามันหอมด้วยซอสตีนใหญ่มันบ่ต้องตุนหัวนะสักสิบห้านาทีสามนาทีก็พร้อมชิมนะครับ ชิมได้แล้วเหรอเนี่ย
เอ
พอคั่วจนสุกแล้วไง
อสุกแล้ว
โอ้
อืม อันนี้
อืมนาเลจิ้มเลยอันนี้ให้นาเลจิ้มแป๊บครับ
แกงอ่อม
จวดจวดจวด
นาเลจิ้มแล้ว
ผมไม่ขอชิมหน่อยนะ
มันจิ้มได้นะครับเนี่ย
มันหอมหอมหอมมาอีกกินกะปิขึ้นมาเตะจมูกเลยกับความผสมกับเครื่องเทศ
เออเออเออแม่นแม่นแม่น
จริงๆถ้าถ้าไผ่ชอบนะผมว่าเอาดีใส่ด้วยหน่อยถ้าจะเหมาะ แกงอ่อมแบบขมๆหน่อยอ่ะ
อืม
อ่า
เตะดัง
โอ
จะถ่ายแต่ผู้เสียมไง
้
อืม
ถ่ายผู้นั่งอยู่ให้
อุ้ยสิมาท้ายไปเฮ็ดหยังซุ่มบ่กิน
อ๋อใช่ครับ เออพระเอกแฟนคลับแฟนคลับมาเนี่ยให้แฟนมาเยี่ยมเยี่ยนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้
ซุ่มซุ่มซุ่ม แม่นแม่นแฟนคลับนี่ยอมรับในฝีมืออยู่ แต่ว่าอยากรู้อันพฤติกรรมต่างๆ
เอ้าเครื่องเทศขึ้นแล้วลุงเด่น
ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นกัน
เนี่ยสุดยอดเลย
แต่ว่ารสชาตินี่คือว่าความ
เดี๋ยวเจ้าจะเห็นเจ้าแล้วเขาถ่ายมาแล้ว
ความจัดนี่มันท่านเพราะว่าน้ำมันยังหลงเหลงอยู่เนาะเดี๋ยวเราต้องไอ้อุ่นให้
มันตุน เออตุนมันยังมันทันออกเลยครับ มันมันยังทันทุกเดี๋ยวมันกำลังอันนี้จิ้มดูก่อนเนี่ยครับ
อืม อืม
หน้าตาของแกงอ่อมปลาเยี่ยน
แต่ว่าสำหรับไอ้นาเล่นี่คือว่าโอเคกินเครื่องเทศเครื่องหยังนี่หอม
ใส่รถ
หอม
ครับ
ปล่อยบ่
ขึ้นแล้วแต่ว่า
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเขาพอมันสุกมันอะไรมันมันจะอร่อยเหมือนกันฮะแต่ฮะชีฝรั่งผักต้นหอมผักชีไปครับ
เออ เออ เออ
แต่ว่าต้นหอมมันซอยยาวไปหน่อย
เฮ็ดเองเบิด
อืม กินเครื่องเทศ
เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดต่อเรา เออนั่นเลยซีใบมะกรูดใส่เลยครับสมาร์ท
อืม
ใบมะกรูดนะครับฉีกใส่เลยครับ
อืมนี่ใบมะกรูดนี่เนาะ
อุ้ยเดี๋ยวลองไปตั้งเขาที่ว่าผสมด้วยด้วยนะครับ
ลืมไป
สี่ก็แม่น
ปฏิบัติ
อันนี้ตัวรักคันว่ามีนี่บ่แม่นขั้วนี่
โอ้
โดนลัก
ครับ
มันเป็นพวกลุงเด่น
ครับ อ่ะใส่นี่ครับ
พากินพาเที่ยวแล้วก็พาสนุกแล้วก็พาอร่อย
เออ
ข้าวกำลังหุงข้าวเหนียวกำลังนึ่งฮ้อนๆนะครับ
เนี่ยจะมองสูตรเถอะขยำมันให้มันแตกก่อนแล้วก็ฉีก
ฮะ
อ่ะ
มันมันจะได้ออก
อืม
ขยำให้มันแตก
อืมอ่า
กินมันแตกแล้วครับฉีก
อ๋อ
โอ้ยก็เห็น
มันจะหอม
มันจะได้บอก
นะแต่ละโทรทัศน์เนาะว่ามันบ่มี
งาน
แล้วแตกอ่ะ
ผู้สิมาคิดอยู่จังบ้านเฮานี่
อ่ะกินให้มันแตกแล้วก็ฉีก
ลองเบิ่ง
เจ้านั่งอยู่นี่เจ้าที่ออกเลย
อ่าแล้วก็ฉีก
สูสียูยี
หลายคนหลายสูตร
เพิ่นว่าสูสียูยี
อ่า
เออ
มี
กินออกนะกิน
สุดๆเลย
เทคนิค
มันออกนะกินมันออก
อ๋อ
จริงๆตำตำใส่ไปด้วยแล้วสามใบ
อ่า
เจ๋อยู่
แล้วขยำเตะปุ๊บเตะเปียแตกก็ให้กินมันออก แล้วก็ฉีกใส่มันจะหอม
จริงๆถ้าใครชอบขมนะยังผมมาชอบขมนั่นเลยเดี๋ยวผมจะอาจจะมีถ้วยบางถ้วยยอดดี
เออไม่ดีดีไม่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 ดี
ดีวัวเพราะมีดีวัวแต่อยู่
เดี๋ยวว่าขายเขาก็เลย
แกงอ่อมนี่มัน
ครับ
อืม
เรียกว่าคำว่าเออแกงแกงอ่อม
มันขาดไปพูดไปเลยเอาไปเลย
เขาซื้อ
อืม
เดี๋ยวปุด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 น่ากินขนาดอ่าเดี๋ยวรอติดตามครับ
นั่นละ
เออเอาหมดเลย
ครับผม
โอเค
ก็เป็นอันเสร็จวิธีนี้เท่านั้นเลย
เดี๋ยวพอแล้ว
ตักโชว์เลยครับนี่ครับเดี๋ยวผมปิดโรงเรียนปิดแก๊สเลย
อ่าปิดแก๊สเลย
ก่อนจะใส่พักนะครับสูตรโรงเรียนต้อง
อย่างเนี้ย
อา
ปิดแก๊สก่อน่ ครับ
เอาวิ่งเนี่ยชั่วโมงเดียวอ่ะ
ผักปัมเปอร์
หอมปอมเปอร์ใส่เลยครับ
ผักปัมเปอร์คนเหนือ
บักหอมปั๊มเปอร์
ครับ
คนเหนือห้องผักผักปัมเปอร์เนาะ
บอกว่า ไปหามันมากเลย
ครับ
คนอีสานผักหอมเปรย์
เขา บอกเลยครับบ้านนี่
อืม
แต่ว่าภาษาไทยผักชีฝรั่งเนาะ
แม่น แม่น
เออแหม่
บอกไม่ไงนกน้อยแน่ว่าหอมเปรย์
ผักชีฝรั่งโอเค
เพราะว่าอันพูดเวลาแห่ชั่วโมงหนึ่งแค่เนี้ย
หอมเปร ปัมเปอร์แล้วผักชีฝรั่ง
ต้องใส่หอมเปรย์คันจะ
แล้วอะไรกลเลยครับดู
เออ
กินเลี้ยง
มันเหมือนกันหนึ่งเหมือน
ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปนั่นแหละ
ลม
ดูนะครับไอ้กลชุบ
อันนี้
แต่ชั่วโมงเดียวอ่ะมันยอมเสี่ยงอนาคตมันบอกเอ๊ะเอ๊ะได้
เอ อ
ต้องข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ
อันนี้ ไม่อะไรมากมายครับผักชีต้นหอม
ไปบ้าน ไปหาบ้านหา
ครับ
จาดหน้าครับอืม
ใครนี่ชั่วโมง
ผักไอ้ต้นหอมซอยใหญ่ไปหน่อย
ทีนี้ เออไม่เออ
จริงๆต้องซอยละเอียดเออครับอ่า
อ่าทีนี้พร้อมเสิร์ฟอย่างเดียวทีนี้ครับ
แต่กูอ่ะไป
ตักเลยครับ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเชียว
มันมาหาแล้ว
นี่ครับ
ตอนใกล้มันหาไป
อื
ที่
อย่างไร
ว่าบักหอมมัน
ม
อ่า
ยุบไง
มามามา
ลองโอนกันมันเป็นของใครกัน
โอ้นี่แหละอ่ะถึงเวลาตักเลยครับลุงเด่นเตรียมดีวัวมาด้วยนะเพราะว่า
โอ้โห
ใช่เป็น
อ๋อใส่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 ผงชูรสหน่อย
ฮะ
บัวลุง
ผมว่ายังไม่ใส่เลยแหม
ยังยังครับหวานก็
ถ้ารู้ใส่นะ
หวาน
หวานจอกๆแล้วเมื่อกี้
ไม่น่าล่ะ
ถึงรวยอยู่ไหม
แม่ถึงเก้าโมง
บอกนาเล่ชิมนาเล่ชิมมันขาดอะไรสักอย่างเนี่ยนึกว่าโอ้โห
โอ้คิดอยู่
แต่ว่าผู้มีโรคประจำบ่ใช้
หลังจากนั้นมันไปไหน
อ่านะครับหนึ่ง
ผงชูรสก็ได้นะ
ครับ
ช้อน
เสียแล้ว
อ่า
ไม่ถึงกับชานะครับหนึ่งช้อนแบบว่าหนึ่งช้อน
เนี่ยครับ หนึ่งช้อนไอติม
โมงเลิกห้าโมง
หนึ่งช้อนกาแฟ
กันตัว
ปวดท้อง
อ่าโอเคครับโอ้โห
ครับนั่นเลยกวนเลยครับ
ตอนทำ
กวนแล้วก็ตักเลยตักชิมครับ
อื
ใส่ใส่ตะพี่มาดิ
ม
ตะวันเออไปร้องหกโมงบอก
แล้วแต่เนี่ยหม้อใหญ่นะเนี่ยมันเป็นหม้อกลางจะใส่เพิ่มก็ได้แล้วแต่นะ
อ่ะ
มันก็บ้านผมแล้ว
ผมก็รสเดี๋ยวขออนุญาตแถมหน่อย
ครับแถมหน่อย
นาเล่แถมนะ
ช่วงมันปีใหม่เขาเออมัน
ขอแถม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 
มันปีใหม่
อื
ไปหาเงินอยู่
ม
มันก็เลยมีของแถม
โปรโมชั่นพิเศษ
เออนี่ครับ
อ้าวครับทีนี้พร้อมเสิร์ฟครับ
มาเลยตักเลย
พร้อมเสิร์ฟพร้อมชิม
ครับ
วันนี้มีแฟนคลับใหม่มาใหม่
ไปหาเงินอ่ะอยู่ไป
ชิมชิมชิมครับ
เออแฟนคลับมาเนี่ยดูซูมแฟนคลับเลยนะ
นะเบิ่งแฟนคลับนะเบิ่งแฟนคลับนะ
ไอ้บ่าวของท่านไหนนี่ครับ
โอ้ยว่าอร่อยว่าอร่อยก็อยากซิมเลยอะ
เอาเลยตักเลยตักตักลองชิมนะครับ
ว่าอร่อยว่าอร่อยก็อยากซิมเลยอะ
เดี๋ยวรอข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่ครับฮ้อน
เออข้าวเหนียวก็มีนึ่งมาแล้ว
กินกับข้าวเจ้าบ่ได้บ่
ๆข้าวเจ้ากับนึ่งข้าวเจ้ากับหุงครับข้าวเจ้ากับมีครับวันนี้
บ่บ่บ่พูดถึงว่า
อะไรเอาชิมเลยครับชิม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะพูดหน่อย
เดี๋ยวขอจะเดี๋ยวยังไม่ชิมเลยเดี๋ยวจะไปทักท้วงแต่ว่าตัวนี้
ดีวัว
พิเศษพิเศษของพิเศษอีกต่างหาก
ดีวัวของแต้ นะครับทำไมชอบขม
ครับผู้ใดมา
โอ้ยอย่าเฝ้าใส่
ในภูเขามันคุ้มมองแล้วมันกินต้องแจ้งคุ้มมองน่ะมันอยู่ได้อยู่ไหนอ่ะ
จ้างบ่ อาทิตย์
อือหือ
พิเศษพิเศษเลย
เด่นขออนุญาตเติมเกลือน้อยนิดนึง
วันนี้ก็เก่าแล้วมา
ครับครับครับพอใส่ผงชูรสเข้าไปมันเลยเติมน้ำปลาได้แล้ว
นี่ เก่าแล้วว่า
เกลือน้ำปลา
เลย
เอาน้ำปลาได้เพราะว่าไอ้เพราะว่ามันสุกแล้วสามารถเพิ่มน้ำเติมน้ำปลาได้
อันนี้เกลือเลย
ไม่ไม่ไม่
อันนี้น้ำปลาของของแต้นะน้ำปลาตาน้องไม้
ไอ้นี่ไม่ แต่น้ำไม้
ว่าให้คุยได้ให้กินเลย
อุ้ยจะไปทุกคน
สมัยผมเป็นเด็กกันเนี่ย
เป็นการโอท็อป
มีน้ำปลาจังนิดบ่เป็นหยัง
ไม่ใช่ เพราะว่ามันกินอย่างนี้แหละ
ของการน้อยย่อย
ครับ
ไปอยู่ดูแม่
เพราะว่ามันอาจจะ
เขาเยอะ
สลัดนั่นเละอ่าโอ
โอ้ย
ครับ
เค
ไอ้นี่โทรทัศน์แท้ๆนี่แหละออกไปออกโทรทัศน์
อืม เดี๋ยวใส่
นี่ละ
เวลา
เดี๋ยวใส่ดีเข้าไปแหมก็
อ่า
แปดโมงถึงเก้าโมงครึ่งเนี่ยเนาะ
อีหลี
บ่ได้เอามาผสมใหม่
มันบอกอย่างนี้
ถ้าได้ก็คือได้เขาก็วางแผน
อีหลีเด้
ถ้าได้เขา
ครับ
หลังนั้นถ้าได้ก็ว่าเราไปพูดแหแค่นั้น
ซ้ำนี่ก็ออกได้
อื้อหือ
แค่นี้โอ้แค่นั้น
เด่น
แต่ว่ามี
ว่าอยู่
มีคนกล้า
เปิดโถ
แกงอ่อมแกงอ่อมอื้อหือ
ออกว่ามีคนกล้าเห็นบ่เท่านั้น
ถ้าบ่ได้เขาก็
ซ้ำนี่ก็ออกได้
แผนไหม
นี่นะครับมาของกินของเหนือ
ข่อยยังได้ออกก่อนเจ้าเจ้าจะ
สูตรนี้สูตรเหนือแล้วแต่ครับ
ครับทุกอย่างมันกินกลับได้เลยครับ
ได้ออก เจ้าจะได้ออกได้บ่
ไปเดี๋ยวเราก็รอข้าวเหนียวมาก็ชิมชิมไหมชิมชิม
เจ้าพยายามเบิ่งเด้อ
ไอ้ขอสูตรใส่ดีหน่อย
เดี๋ยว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 ต้องรอให้แฟนคลับ
อ่า
มาวันนี้นะพิสูจน์เดี๋ยวจะว่าโฆษณามากเกินไปอืม
นั่นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้อง
แต่ต้องใส่ดีเดี๋ยวโรงเรียนเอาสูตรใส่ดี
มันอยู่ที่เฮาอ่ะ
ทีมงานมันตลอด
เพราะว่าเตรียมความอร่อยแล้ววันนี้ตักจัดเต็มเลยวันนี้ชุดใหญ่เลย
อืมเนี่ย ชิมเลยครับชิมเลยครับเดี๋ยวผมไปเอาข้าวเหนียวมาให้นะรอแป๊บหนึ่ง
ไอ้เด็ด
ครับ
เอาคนแฟนคลับยกด้วยนะ
นี่วันที่สิบสามสิบสี่
อ๋อเอากินยาฆ่ายาฆ่าเชื้อให้น้อยนึง
เขาราชวงศ์เขาตันอยู่
จากนายยัง
ตัว
เออนี่ล่ะแนวแซ่บนี่
เออ
แม่นดิ
ไอ้ไม่ได้โฆษณานะครับนี่แต่
แม่
เดี๋ยวอีกรอบหนึงนะยังต้องมา
แซ่บธรรมชาติที่ต้องเขาต้อง
นาเล่นะอีกรอบนะเอ้ยนะยังต้องมาให้ลาบเป็ดให้มันอยู่นะลาบเป็ดอีสานสุด
เรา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 เก็บงานเพราะว่าเก็บงานเพื่อแจ้งของหู
อ๋อ อำเป็ดอำเป็ด
เทิงอำ
เอ่อ
เพราะว่านี่ก็หู
เป็ดไอ้เทิงมาลู่วังหันแล้ว
แต่ก็หูว่าบ้านเขา
เออ เดี๋ยวจัดไม่เดี๋ยวจัดไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจัด
บัดนี้ บัดนี้มาเจอของแท้แล้วบัดเนี่ย
กุ้งเขา
เออ
ไป
ถ้างานเดียวมัน
เจียกันเลยครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาข้าวเหนียวแป๊บนึงครับ
แสดงว่าข่อยออกสามรอบแล้วเจ้าทั้ง
บ่
ครับ
เดี๋ยวให้ทายรูปให้
ถึงเวลาต้องเรียน
เออผมได้ว่าง
เพิ่นก่อนนะ
ขอใส่ดีหน่อยหนึ่ง
อะไร
ที่จริงเนี่ยแต่ยังไอ้ถ้าจะคือแซ่บนะครับ
แต่อะไรเงินนี้กูไปตลอดเนี่ยแค่เรียบ
เพื่อมืออื่นมือละ
กินกับกระเทียม
เข้ามาออมออม
แมน
เข้าไปทาย
เข้ามาออมออมนี่คือว่าเนี่ย
กินกับกระเทียม
นี่แต่ว่าแล้วแต่
เก็บงาน
แต่ถ้า
คนชอบ
นั่งแรกมัน
ตีหมอราคาต่ำเขาก็มาครับ
บางคนก็บ่ชอบแต่เพราะมันอาจจะขมแต่ว่า
เอาใส่เอา
งาน
แกงอ่อมมันจะขม
แล้วรอ
เอาใส่
มันจะเหมาะ
แล้ว
นี่จักหน่อยนั่นเส้น
นั่นล่ะเฮาคิดให้ไว้
ไหนยาฆ่าเชื้อบ่
เนี่ยอยากขาย
เบิดแล้ว
ยาฆ่าเชื้อ
เสียจังเอออยากขาย
แต่ราคาบ่
ยาฆ่าเชื้อจากเวกแน่
เสียจัง
มารถ
เออเนี่ย
มารถมาล้างก็เดินทางเนาะอยู่ใกล้ๆด้วยหลังวันนึงนิดหน่อยหรอกนิดหน่อยวัน
เฮ้ยเนาะ
อ่าลุงลุงลุงเออนี่ลุงลุงเพิ่นมา
ร้อยปลายสามร้อยนี่ก็รถยนต์นี่ก็
ครับ
เยี่ยมเยียนคือว่านี่ถือว่านี่เพิ่นก็เป็น
ทำไมทำมือทำล้อข้าเหมาอ่ะ
เยี่ยมเยียน
มันจีเมนทำแรงนะแรง
บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละแต่ว่า
ครับ
แต่แรงงานนะนี่มือเขานะแต่ถ้าเหมาเดียวต้องเป็นเครื่องมือเขา
ก็มานี่ก็มานี่ ก็มานี่ถือว่าโอ้ คนติดตาม
ชิมหรือยังครับลองชิมดูก่อนลองชิมลองชิมชิมให้ดูหน่อยยกยกถ้วยเลย
ได้ชิมดูก่อน
ต้อง
สุด
ครับยกยก
ชิมนะ
ยอดเลย
ต้องชิมออกเนี่ย
อันนี้คือว่าชิม
หลายอย่างนะ
อะไรต้องชิม
อันนั้นกันแต่ว่ามีพิเศษให้
นี่ปลาไหลแมันว่านี่
อืม
ปลาไหลนะครับ
เอียนปลาไหล
ปลาเอียน
บ่ปลาเอียนบ่
เอียน
ปลาเอียนหรือว่า
เออนะ
ครับ
เออเออ
ปลาไหล
เอาชิมแล้วก็ยกใส่ปาก
เอาชิมครับ เดี๋ยวว่าให้
โอ้ผม
ท่าน
ฟังดู
มีเก็ตห้องโอ้ผมมีเก็ต
ประธานเปิดแล้วว่า
อันนี้สูตรลุงเด่นครับนี่
แกงอ่อมแต่มันเป็นสูตรทางเหนือ ถ้าออมทางอีสานก็
แกงอ่อม
โยมย่ำแล้วมัน
บ่ไอ้สุด
คนอีสาน
ขาขาไป
ยอดบ่
มีแต่ต้ม
ยางนึง
ครับ
บ่
แต่ว่าจังซี่เนี่ยผมสิกินได้สามมื้อได้
มะเขือ
ผมใส่บะเขือพวง
ถ้วยนี่
บ่ไอ้สุดยอดบ่
เออใส่มะเขือที่ปัด
แซ่ตู้กินได้ก็ได้เลย
ปัด
ครับแล้วแล้วแต่ชอบถ้าชอบก็ใส่ได้
แซ่บบ่ อันว่าแซ่บไอ้เด็ด
อะไรอยู่
ครับ
ยกโป้
บอกว่าสุดยอดเด้นี่สุดยอดเด้
เอาเวอร์ว่าเนี่ยยกโป้นะ
โอ้ยโก้ขนาดเนาะ
เตรียมใส่มะเขือไปเพราะว่าเขาลงไปในไม้ของปลาไหลลง
จังได
ครับ
อ่า
บางบ้านเขาใส่บะเดือด้วยวะ
โอ้ยสุดยอดแท้ๆนี่
ไม่ได้อะ
ครับ
อ่าอ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
ต้องดูเดียวนะเดียวกินได้เดียวกินไม่ได้นะ
นี่ก็ เขาใส่บะเดือนะบางบ้าน
อ่าเออต้องดูเดียวกินได้เดียวกินไม่ได้ใส่บัว
นะครับ
ชีวิตขับรถ
ไม่ได้นะเดียว
เจ้า
ไปพ่อซ้ำนี่เนี่ยห้าร้อยก็ซื้อกินนี่มันแซ่บ
ฮะขายให้เรียนขายให้แล้ว
เออ เมื่อก่อนนี่อดีตการนี่มันมันมัน
เออ
บัดนี้บ้านว่าวันนี้วันเจ้าไปเปิดเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้
เดี๋ยวไอ้ นาเล่นาเล่นาเล่ลองใส่ดีมาหน่อยแล้วให้แกชิม
อืมเอาบัดนี้ผมจะเฮ็ดสูตรพิเศษ
นี่นี่นี่ลองใส่ใส่เล
ตั้งแต่ตั้งแต่กี้
เดี๋ยว
ใส่ใส่เลวะ
เจ้าบ่เคยพ้อเจ้าของ
เดี๋ยวขอ
ใส่ดี
เจ้าอยู่พ้อเจ้าของเด้อ
ขออนุญาตผ่าครึ่งนะ
บอกนะดิเทสจอนกะไอ้
อืมอืมอืม
อือ
กินได้เทสจอน
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เบิ่งเบิ่งมีแบบไม้มามาเนี่ย
ควบครึ่งควบครึ่งควบครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเทสจอนเทสจอน
ใส่
ลุงเด่นลุงเด่นลุงเด่นว่าจัดให้จัดให้สูตรพิเศษ
ใส่เลยใส่ใส่ดีไอ้ถ้วยถ้วยเนี่ยใส่ดีขมๆไปเลย
อ่า ครึ่งหนึ่ง
ขมๆมันห่อนครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
นิดหนึ่งเนาะ
ดีอย่างบอกเลย
ใส่เลยจ้อนโต๊ะเลยครับ
แต่ว่า
บอกเลยดีอย่างดีอย่างดี
ครึ่งจ้อนโต๊ะ
ดี
อย่าง
ดีวัว
วัวเนาะ
ดีอย่าง
ดีวัวดีวัว
ดีวัว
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 ดีวัว แกงอ่อม
แต่ว่าต้องกินใส่ตอนร้อนๆนะครับ
แกงอ่อมปลาไหล
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีปลา
มันจะลำ
ใส่ดีวัว
ไหลนะไม่ใช่ดีปลาไหลนะ
ป้าเตอเตอเอาครึ่งเอาครึ่งช้อนโต๊ะ
อันนี้ปลาไหลที่เนี่ยปลา
ครับไปเลย
ปลาไหล
ไหลที่เนี่ย
เขาใส่ดีงัว
ใส่เลยครับนั่นเลยใส่ไปเลย
แต่ว่าจะจัดไอ้เมนูพิเศษคือว่าให้มัน
อ๋อแล้วครับ
พุ่น
อื้อหือ
คุณมาขม
มันออมลอมที มันจะขมนะ ใส่ขมก็จะ
อ่ะนี่ชิมดูอีกทีนะครับ
อ่า
ชิมดูตอนใส่ดีเข้าไป
อ่ะ
มันจะอีกมันจะเพิ่ม
หมู
ควบครึ่งควบครึ่งควบครึ่ง
รสชาติ มันขมหวานอย่าง
อื
ควบครึ่ง
ม
เดี๋ยวชิมแล้วครับเอาข้าวเหนียว
อ่ะ
นี่ปลาไหลใส่บีงัว
จ้ำเลย
ครับ
เจ้าซิมมาเนี่ย
บ่ตายแม่นบ่นี่บ่ตายแม่นบ่นี่
อ่า
เจ้าซิมเจ้าซิม
โลท้ายเนาะ
ลุงเด่นการันตีหรือเปล่าเนี่ยไม่ถ่าย
การันตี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 
ทายแล้วเจ้าซิม
ที่
กลัวว่า
เดี๋ยวเด้
ชิมเลย
คือคนอีสานถ้าคำเขาใหญ่ๆนี่ต้องจำ
เออ
เออ
วันนี้ตุ้ยวันนี้ขอให้ตุ้ย
สดแนมแน่ครับสดสดฮ้อนๆจังแน่น้ำแน่
เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะเล่
มาที่นี่เอา
ขอแจมด้วยนะตะเล่
สดเที่ยนี่
เดี๋ยวขอตะเล่จะขอแจมด้วยเนี่ย
อยากได้รู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง
บีงัวแม่
ดีงอเออลองลองชิมเบิ่งมันแกงอ่อมเนาะ
คนอีสานนี่สิซื้อกว่า สิซื้อแพงกว่าบีทุกอย่างเลย
อืม
คือเลยเนาะ
เสียนว่ากับว่าป่านเนาะเสียนว่าเนี่ยมันขอให้ได้พกบีว่าก็พก พกบี
เขาเอาได้แซ่บบ่แซ่บนะใครเบิ่งอยู่เนี่ย
เออเป็นได้ไง
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบะ
จักแซ่บว่าแซ่บเลยว่า
เฮ้ยไปรอฟังอยู่เนี่ยแซ่บบ่แซ่บเนี่ย
ใส่แล้ว
เฮ้ยว่าสองคนเนาะ
เดี๋ยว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 
หาความแตกต่างครึ่งพวก
หาความแตกต่างก่อน
พวกครึ่ง
ผมเอาเอาใส่ไปเลยฝาเนี่ยใส่ไปเลยฝาเนี่ยครับคมๆเลย
อันนี้ยอดยอด ยอดยอดไปฟ้ากับอเมริกาเลยที่มันหันมาฮอดอเมริกา
เอาถ้วยนี่ขมเลยมากินถ้วยเบิ่งนี่แยกกัน
อยู่นี่บ่บ่นี่นี่แยกแล้ว
อ่า อ่าโอเคโอเคอ่า เดี๋ยวจัดเต็ม
เอาถ้วยนี่ขมเลยแล้วก็แยกถ้วยนี่
สรุปแล้วใส่ใส่ดีใส่ดีหรือไม่ดี
ว่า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 
กินทั้งสอง
ถ้าคนอีสาน
ว่าด้วย
หรือว่าคนลาวนี่สิมักฟังนี่
อืม
อืมผมจำลอม
คนพื้นที่ของว่าอย่าง คนพื้นที่นี่นะ
แล้ว แล้วแต่ท่าน
สิมักฟังนี่
เออ อันไหนอันไหนแซ่บ
ฟังนี่อร่อยสำหรับคนอีสาน
สรุปว่าสรุปว่าสรุปว่า
เออ
คือว่า
สรุปว่า
สรุปว่า
ขมเหมาะ
แซ่บคือกัน
ใส่บีล่ำกว่า
แซ่บคือกัน
ใส่ดี
เออ
เอาของดีๆเติมเนอะ
แซ่บ
เออ
คนเราต้องมา
ต้องให้คนเหนือกินพอคนยวนกินพอ
คนเราต้องชอบดี
อ่า
เออ
อยู่แล้ว
นี่เนี่ยนี่
อ่าไอ้ช่างแจ็คช่างแจ็คช่างแจ็คกิน
ว่า
แสดงว่า
แล้วคือว่า
ถ้าใส่แล้วไม่
แซ่บ
ถ้าใส่แล้วไม่อร่อยหรือคนไม่รักดีแล้ว ใช่ป่ะ
<laughs>
ผสมสองสูตร
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีออก
หาความแตกต่างเลยเอา
เอาตัง
แต่แต่ผมก็ชอบขมนั่นแหละมันแล้วแต่คนชอบขมไหม
รักดีไม่รักดี อือหือ
ใครมาชอบขมก็ธรรมดา
อือหือ
ผู้คนนี้ต้องรักดี
ถ้าดีหมดเลยสามถ้วยเลย
นะนะ
แสดงว่ามีแต่คนรักดี
นะ
เดี๋ยว
นะ
ชิม
โอ้โห
นะ
เหมือนก่อนเนี่ย
ไปไหนช่างแจ็คล้ำก็สวัสดี
สุดยอด
ผมอมลอมเนี่ย
แต่ต้องใส่พอประมาณนะห้ามใส่เยอะนะทำให้พอประมาณ
ว้าวว้าวเนี่ย
ไปได้ลี มือน้ำพริก
โอ้
อ่าถ้าใส่พอประมาณห้ามใส่เยอะ
ครับ
โอ้แม่นแท้
เออโอ้
บ่คิดว่าเลยนะ
แม่นความ
อ่า
คือ
เลย
นั่นนะไม่นอนนะ
เด้อคือเด้อบัดนี้
อ่าพออม
ไม่นอน
เออถือได้เหรอ
พอดีเลย
เอออ่าครับ
อ่าเดี๋ยว เอาถ้วยนี่เอาถ้วยนี่ถ้วยถ้วยนี่ไม่ดีเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คนโหลดคนโหลด
เออโรงเรียนเนี่ยสรรหามาให้หน่อยเนาะ
อ่าเจียกา
ก็บ่คิดว่านะ
เจียกา
ถ้าบ่นี่ก็บ่คิดว่าต้องเอาเอาเอาดีวัวมาใส่กับ
เจียกา
อ่า
ปลาไหลได้นะเดี๋ยว
ตะกี้พอใหญ่มันมาพอใหญ่มันมาจากไหนก็มันจะตายวะกินเออนะครับ
ขออนุญาต เอาขออนุญาตถ้วยนี้จัดเต็ม
แต่ขาดอย่างหนึ่งเดือน
เอ่อตัวนี้
ครับ
พวก
บางทีมันควบ
ครับ
คาลูกโดด
ครึ่ง
ขาลูกโดดเออแม่น
อ่า
อ่าคา
ขา
อือหื
ลูกโดด
ลูกโดดครับขาดพริกขาดพริกแต่แต่
อนะ
อ่า
ว่าเขากับพริกสดได้อยู่
อ่าคาลูกโดด
นะขออนุญาตไอ้ถ้วยนี้จัดเต็มเลย
ครับ
น้องเด่น
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเออพอใหญ่
อ่
โอ้มันเลี้ยงเด่นเด้อบาดนี่
พอใหญ่ยังเออข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เอา
า
แท้เลยดินี่
นี่นี่นี่
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย
แซ่บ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 
นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆจัดเลยครับ
เอาจ้ำจ้ำ
จำเลยครับนี่จำผมหน่อยเออ
อ่า เออนาเล่ไม่ต้องชิมแล้วว่ามีคนการันตีให้แล้ววันนี้
อืม
<laughs> โอเค
สองพันห้าร้อย
ลุงเด่นโอ้โห
หกสิบเอ็ดนี่
ลูกโดดแหสักเม็ดหนึ่งหม้อเอาเลย
สิไปให้จัดให้เลยว่า
อืม
น้องงัวแม่ เฮ็ดแซ่บๆจังน้องปลาไหลนี่แม่ได้บ่
เออ
อะไรปิดละ
โอ้โห
ยัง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 
ปิดละ ปิดแหจะกินละ
เจ้าของฟาร์มไหมเนี่ยเจ้าของฟาร์มน้องเด่นเจ้าของฟาร์มไหมเนี่ย
โอ้ฝากผมผมผมจองเลยเด้อ
ฟังวัวฟังวัวฟังวัว
เออ
บ่แม่นจองขอเด้จองซื้อเด้
เจ้าของบ่อเจ้าของฟาร์มเลยนั่นแหละนั่นน่ะ
ไหน
เจ้ากล้าบ่
ใช่เลย
อ๋อ
เออนี่แหละเดี๋ยวเราจัดเต็มแล้วเนี่ย
กล้าบ่ทันยังว่าเจ้ามาเอามาเจ้ากล้าบ่น่ะ
เออเลยครับ
ไม่ก็กล้าเนาะ
นี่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 
เขาสิเอา
เดี๋ยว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 ได้ประสานงานละเดี๋ยวได้ประสานงานละ
ไปมันกินเนี่ย
เจ้าเลย
เจ้าของฟาร์มวัวป่ะ
เออลกวัวเนี่ยนะเจอลกวัวเนี่ยนะนี่เนี่ยเจ้าของฟาร์มมาเองนะเนี่ยวันเนี่ย
เออ ครับ ครับ นี่แหละ
คือเว้ย
ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับแกงอ่อม
อื ม
มันแล้วแต่คนมักขม แต่ผมก็ชอบขมไง
ไม่ใช่
ขมหวานนะครับมันจะขมแบบเสื่อนนะ
ตอนนี้ ขนาด ทีมสามสี่คนนี้สรุปแล้วว่าเอาตัวนี้หมดเลยนะใส่ดีหมดเลย
ปลาไหลน่ะไม่ใช่นั่นที่มัน
ครับใส่ดีหมดเลยใส่ดีจะหม้อครับ
นะ ก็มีแต่คนรักดีตอนนี้
รสชาติเป็นเลยรสชาติทุกอย่างเลยอ่า
ตอนนี้มีแต่คนรักดีแล้วตอนนี้
เอาเขาสรรหาไหมเพราะว่าเขา
คนรักดีเออ
ครับ
ไป
เออ นี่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 เอลีนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม
นี่นี่มาละมาละไอ
เดี๋ยวชิมแล้ว
สิเอาไปใส่ถ้วย
ไอนี่นี่นี่เออนี่หมอแต่ครับนี่พริกพริกเม็ดนะครับ
นะ ไว้ทำไม
กินเก๊กเก๊กเก๊ก
ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ
คนหวานมาใส่กัน
แกงอ่อมปลาไหลสูตรคนเมือง แต่ว่า
เออ
ข่อยชอบขมขมอมลอมขมอำลำนะเขาใส่ดีให้หน่อย
มันต้อง ชิมยังเรากินน้ำกันเลยนะ ต้องชิมต้องกินน้ำกัน
นะครับ หรือว่าถ้าไผ่โจกดีนะไปก้าใส่ปลาไหลตรงที่มันเป็นดีบดีเนี่ยมันจะสุดยอดนะครับ
เออ น้องใครตัว
อ่าขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ
ผมผมลำดี
พอเลยนะครับบรรยากาศ
ไปละ
อืม เนี่ย
เดี๋ยวก็จิ้ม
แล้วมันนะ
อันนี้แต่ว่า
เล่นของมึงไหนละ
ครับเอากลับแล้วกันกินข้าวครับกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
มันละไอ้ล้อกี่มันได้มันได้ไอ้ชิมมันได้ใหญ่แล้ว
ครับผม
เอาให้เม็ดมัน
แล้ว
อาหารเบ้งแคมเบ้ง
ผม
ขึ้นมาเลยกิน
ตึงวันตึงวันเนี่ย
ครับเดี๋ยวเรียนขอ
การมา
เออ
นี่ครับ
ไอ้ไข่มัน
โอเค
ขอบคุณเพื่อนเข้ามาติดตามครับเดี๋ยวจะเหมือนกันแต่บรรยากาศคือดูบรรยากาศบ้านเฮาครับ
วัดโอ้วัดเธอบ้านหลังไหนเนาะ ใกล้ๆ